อยู่นอนนาเป็นเดือนค่ะก็บ่ต้องซื้อกับข้าวเพราะว่าเรามีของเรามากินเอง
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มีบักพริกมีบักเขือ
ครับ
มีปลา มีหน่อไม้
อ่า โอ
ซุอ้ย่าง
บ่ได้ซื้ออิหยัง
บ่ได้ซื้อ
ครับ
ซื้อแต่น้ำปลาเกลือผงชูรส
แหมีความสุขแม่นบ่อยู่จั่งซี้
มีความสุข
มีความสุข สวัสดีครับพบกับผมบาวุฒิช่องวิถีเกษตรพอเพียงครับวันนี้พบพ้อกับบาวุฒิอีกเช่นเดิมเนาะครับพี่น้องวันนี้กสิพามาเบิง เกษตรนะครับผมเป็นทำเป็นโคกหนองนาที่ประสบความสำเร็จนะครับผม เอ่อเอาสิไปพูดคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับผมที่เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จนะครับ ในหมู่บ้านนี่ สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังน้อตอนนี้
อันรดน้ำบักพร้าวอยู่จ้า
เฮ็ดหดน้ำบักพร้าวอยู่
จ้า
โอ้ แนะนำตัวหน่อยครับแม่
จ้า สวัสดีจ้า ฉันกับมีนามว่านางสำราญชมพู่ผิวจ้า
แม่
อยู่บ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
เฮ็ดเกษตรผสมผสานโคกหนองนานี่มาได้จักปีแล้วครับ
จ้า เป็นปีที่สี่นี่ละวะ
ปีที่สี่แล้ว
แม่น
ป๊าดผมเห็นย่างเขามาเด้อครับพี่น้อง เห็นต้นบักพร้าว เขียวขจีไปเบิด คุณแม่
จ้า
วิธีดูแลจังใดนี่ครับคือได้ งามคักแท้
อัน สองสามปีที่ผ่านมาก็บ่ค่อยได้หัวซาดอกจ้า
ครับ
มากำลังมาหัวซามาปีนี้แหละจ้า
โอ
ก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่
้ เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่
จ้า แล้วก็เกลือ
เอาเกลือใส่น้ำ
จ้า
ครับ
แล้วก็ มันออกจันทร์เราก็ใส่สูตรสิบห้า
อื
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
มใส่หลายปานใดครับ แม่
ใส่ขี้ไก่นี่ก็ใส่ ประมาณต้นละโล
ต้นละโล
จ้า
ต้นละโลขี้ไก่ต้นละโล
จ้า
เกลือ
เกลือกะถ้วย ถ้วยบวงหนึ่ง
ถ้วยบวงหนึ่ง
จ้า
อืมเนี่ยประมาณส่ำใดเฮาใส่ต้น
อัน ซ้ำนี่ก็ใส่ได้
หรือว่า
ปีหนึ่งก็ใส่ได้
เอาใส่
ใส่เกลือ
ความถี่เอาใส่
ประมาณ
ดูปานใด
สี่เดือนใส่ก็ได้สามเดือนใส่ก็ได้
สี่เดือนใส่อืมครับให้น้ำดีครับ
แล้วแต่ ให้น้ำก็ให้เกือบซุมื้อ
อืมครับ
น้ำหยดอันนี้มาใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่ก็เลยอยากให้ให้เขาได้กินอิ่มก็เลยรดน้ำให้เขา
ครับ
ว่ามันออกจันแล้ว
ตอนนี้เฮ็ดอีหยังแน่ครับผม
เฮ็ดกระปูต้นพร้าวน้ำหอมนี่สี่สิบต้นจ้า
ครับ
แล้วก็ไผ่เลี้ยงหวานก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้น
ไผ่เลี้ยงหวาน
จ้า
โอ้
นู่นไปทางพุ่น
ครับนี่ไผ่จะเฮ็ดหยังอีกนะครับผมแม่
ก็เลี้ยงวัวจ้า
เลี้ยงวัวนำ
จ้าแล้วก็เลี้ยงไก่พันธุ์ประมาณหกสิบตัว
อืม โอ้
ไก่พันธุ์ไข่
ครับได้ไข่แล้วแม่นบ่
ไข่แล้วได้ขายซุมือ
อืมดีเลยเนาะครับ
มือละห้าสิบหน่วยสี่สิบแปดหน่วย
ผมเขามาในสวนคุณแม่นี่เขียวขจีไปเบิดเลยเนาะเขียวน้ำนี่ก็คือเฮาใส่น้ำน้ำสระติแม่ฮด
น้ำสะ
ไอ้จ้อน้ำบ่ครับ
ได้เจาะอยู่จ้ะ
เอาใส่น้ำโซลาร์เซลล์
แมน
โอ้พี่น้องคุณแม่เพิ่นหดน้ำต้นมะพร้าวอยู่เนาะครับอันน้ำนี่เป็นใส่ได้ขวบพอดีบ่แม่
ขวบอยู่จ้ะ
ได้ขวบอยู่เนาะ
ขวบ
ผลผลิตเท่านี้ได้ขายไปครับ
บักพร้าวบ่ทันได้ขายแต่คิดว่าพุ่นละใกล้ๆปีใหม่พุ่นละคือสิได้ขายอยู่เพราะว่าเขาออกแก่นหลาย
ใกล้ๆปีใหม่เพราะว่า ออกเริ่มสิออกผลแล้วเนาะ
แม่น
อืมครับตอนนี้ก็ให้น้ำอยู่เดี๋ยวให้คุณแม่พายางไปทางปุ่นน้ำเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะไปต้นพ่อ
แม่
จ้ะ
ปลูกระยะห่างเท่าไหร่ครับผมนี่ตอนนี้
สี่คูณสี่จ้ะ
สี่คูณสี่
จ้ะ
โอ้อันนี้ก็เริ่มออกเป็นหน่วยแล้วเนาะ
แม่น
เนาะพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำเนาะ
พี่มาทางพี่
กำลังออกอ่ะอ่าแม่เพิ่นพายางเบิ่งเนาะครับการดูแลรักษาก็อันนี้ก็ต้องต้องรดน้ำซุมือบ่ครับช่วงหน้าแล้งนี่แม่
หดหดมือเว้นมือ
รดมือเป็นมือ
จ้า
โอ้ยเขียวครับอันนี้ก็ออกออกจันแล้วเนาะอืมพี่น้องกำลังออกเบิดนี่อันแม่ขุดสานี่จักบ่อ
ขุดสระสองบ่อสระโครงการอันนี้ก็โครงโครงการโครงการอันนี้สองพันหาอันตอนนี้เป็นโขกน้องหน้าจ้ะ
เฮ็ดเป็นสระโครงการ อืมเฮ็ดเป็นสองโครงการ
แม่น
ระยะห่างสี่เมตรดิ
จ้ะ
ระยะห่างต่อไอ้ต่อแถวนี่เด้ครับ
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่เบิดเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้ทั้งเบิดสี่สิบต้น
แม่น
อืมเดี๋ยวให้แม่พายางไปเบิ่งทางกอไผ่เนาะ
จ้ะ
สวนไผ่มันมีเทั้งบอกพร้าวเทั้งไผ่มีหยังอีกก็แม่
ไก่พันไข่
ไก่ไก่พันธุ์ไข่ก็มี
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยครับคุณแม่เพิ่นเฮ็ดต้องขยันสุดๆเลยพี่น้องเฮ็ดโคกหนองนาได้เนาะนี่ครับ
โอ้ขยัน
อืมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางเอ่อเพิ่นปลูกไผ่ไว้เนาะครับ
คุณคุณคนขยันเฮ็ดทาน
เผาถ่านนำก็มี
แม่น
เป็นเฮ็ดเป็นโซนเลยเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันครับเฮ็ดเป็นโคกหนองนา
นี่คนเอาทานคือเตาเผา
<laughs> นี่คนเตา
คนเอาทาน
ครับ อันนี้เป็น
ในครอบครัว
นี่แหละครับเตาถ่านเตาถ่านมาคนเอาถ่าน
คนเอาทาน
นี่ก็มาเป็นสวนไผ่เนาะครับ เป็นไผ่อิหยังก่อนแม่
ไผ่เลี้ยงหวาน
ไผ่เลี้ยงหวาน นี่ได้เก็บผลผลิตไปครับ
บ่ทันได้เก็บจ้ะ
อันนี้พระท่านได้เก็บปลูกได้จักปีแล้วนี่บ่ฮอดปีหรอกมั้งบ่แม่
ปีปีปีหนึ่งนี่ล่ะประมาณปีนี่ล่ะ
ได้ปีหนึงแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมทั้งเบิดจักต้น
เจ็ดสิบกว่าต้น
เจ็ดสิบกว่าต้น
เจ็ดสิบกว่าโก
อื ม
ก็มีแซมๆไปนำก็คือบักเขือ
ครับปลูกผักสวนครัวไปนำเนาะ
แม่นนี่ก็คือบักพริก
โอ้เป็นผักสวนครัวกับปลูกไผ่ไปนำเนาะ
แม่น
ไผ่นี่ดูแลยากบ่แม่ผัก
ก็บ่ยากนะล่ะ
อืมแต่การให้น้ำให้ปุ๋ยจั่งใดนี่ครับของแม่
อืม แม่น เอาขี้งัวใส่บ่ทันให้ปุ๋ยจักเทื่อเอาแต่ขี้งัวใส่
เอาแต่ขี้งัว
แม่นขี้งัวคอกเจ้าของ
ครับบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
โอ
มีของเจ้าของ
้ลดต้นทุนได้หลายเลยขี้งัวของเจ้าของเจ้าของเลี้ยงงัวอยู่แล้ว
จ้ะ
ครับ
งัวก็สิบโตสิบเอ็ดโต
โอ้สิบตัวสิบเอ็ดตัวเลยดิครับ
แม่น
อืมหญ้าเฮากะ
หญ้าหญ้าบ่อึดบ่อยาก
นำ อืม
ในหัวในสวนนี่ล่ะ
ในสวนเฮานี่แหละเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่คันว่าเฮ็ดได้ออกช่วงหน้าแล้งคือสิขายดีเนาะแม่เนาะ
ก็สิว่าก็สิว่าวังน้ำหยดอยู่
แม่นบ่
แม่นกำลัง
ผมว่านี่ไผ่เฮามา
กำลังสิเฮ็ดแผนอยู่
คันขายได้ช่วงนี้คือแบบอืมผมว่าได้ขายดี เพราะว่าบ่มีไผ่ออกเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
ก็ปลูกทั้งบักซีดานำ
ก็ปลูก สีดาห้าหกต้นแล้วก็
เอ้า โซนทาง
พะยุง
โซนทางพุ่น
โซนพู้นก็พะยุง
โอ้เป็นไม้ป่าบ่ทางพุ่น
แม่นเบิดเลยแม่นไม้ป่า
โอ
พะยุงแม่นเบิดเลยติดอันต้นยูคา
้ พื้นที่ทั้งเบิดจักไร่แม่
พื้นที่ทั้งหมดก็สิบสองไร่
พื้นที่สิบสองไร่นี่เฮ็ด
แม่นเฮ็ด เฮ็ดด้านเกษตรนี่สิประมาณเทิงเลี้ยงงัวเฮ็ดที่เลี้ยงงัวเทิงปลูกของนี่สิประมาณหกไร่
หกไร่
แม่นหกไร่กว่าๆเฮ็ดนาไปนำ
อันนั้นก็เฮ็ดนานำ อืมสุดยอดเลยครับ อันนี้ก็มีบักซีดานำเนาะ
มีบักสีดา
โอ้นี่ครับคือว่าก็มีความสุขบ่แม่มาเฮ็ดเกษตรนี่ครับ
มีความสุขอยู่ เสาร์อาทิตย์บ่ได้เลี้ยงหยังก็มานาซุมื้อ
<laughs> ครับโอ้ไม่เห็นผลผลิตเฮาแล้ว
อินทผลัม
โอ้อินทผลัมนี่ปลูกได้จักปีแล้วฮอดปีไปอินทผลัม
ฮอดแล้วจ้ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นหยังฝรั่งกิมจูบ่เนี่ย
แม่น
อืมเป็นโคกหนองนาที่ เป็นสวนที่โอ้ผมว่าต้องขยันมากเลยเนาะคุณแม่เนาะ <laughs> เป็นสวนปลาก็มี
ขยันขยัน จ้ะ
ไปเก็บเห็ดได้เก็บเห็ดไปเนาะทางนั้นเนาะ
ปีกายได้เก็บ
ได้เก็บแล้ว
ได้เก็บเห็ดเห็ดปวก
อืมเห็ดปวกก็ได้เก็บแล้ว
แม่นเห็ดปวกออกนำกันแท้
อืม
เจ้าของบ่ได้เก็บเด้อาน้ำเป็นคนมาเก็บ
<laughs> โอ้นี่
เขาเก็บได้
ครับ ปลูกต้นสักน้ำ
ต้นซากต้นพะยุง
ยางหน้าน้ำ
แม่น
ครับ
แม่นเบิดเลย
รอบๆข้างแม่นบ่เขตของแม่รอบข้างนี้เลยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเบิดเลยต้นไผ่
โอ
ไผ่ไผ่ไผ่สร้างมนต์ไผ่กิมซุง
้ อ๋อ
นี่
อันนี้ปลูกผสมกันเลยแม่นบ่หรือว่า
บ่บ่อันอันนี้คือโซนไผ่เลี้ยงหวาน
อ๋อ
อันนั้นต้นยาวๆนั่นก็คือ
โอ้ต้นยาวๆนั่นนะ
ไผ่สร้างมนต์ใบใส่ลำ
โอ้ โอ้ไผ่ไผ่สร้างมนต์
อืมเขากำลังออก
ครับอืมคันเฮาได้ออกช่วงนี้ก็สิผลผลิต
แม่น
ดีเลยครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวให้แม่พาไปเบิ่งโซนอีกโซนหนึ่งเนาะไปทางไก่เนาะครับผม
ไปเบิ่งไก่
อ่ะเป็นโซนของไก่เนาะแม่เนาะ
จ้าอันนี้คือไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ไข่
เป็นไก่ไข่ โอ้จักโตครับ
ประมาณ หกสิบตัวหกสิบตัว
หกสิบโต
จ้าไข่มือละห้าสิบสามห้าสิบเจ็ด
โอ้ เออ
สี่สิบแปด
ครับ
ได้ประมาณนี้ละจ้า
แม่เอาไปขายใส่นี่
อันขายน้ำบ้านบ่คู่กัน
บอกคู่กัน
จ้า
โอ้
มีแต่คนเขาอยากได้
หัวหารดิแม่
หัวอาหารกะ
ส่วนมาก
ส่วนมากหัวอาหารกะอาทิตย์ละถุง
อาทิตย์ละถุง
อาทิตย์ละถุงแล้วก็ให้เขากินเนื้อแดงผสมไปนำ
ละ อ๋อเขาเลี้ยงแหนแดงไว้นำ
เนื้อแดง แมน
โอ้เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะครับ
เนื้อแดง ลดต้นทุน
เอามาผสมแม่นบ่แม่
แมนผสม
ผสมกับหัวอาหาร
แมน
โอ้นี่ครับผลผลิตออกแล้วไข่ของเฮาได้ขายซุมื้อบ่พอกันซ้ำ
ได้ขายซุมื้อบ่พอกัน
โอ้นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นไก่ไก่ไข่เนาะครับ
ไก่พันไข่
อันนี้เป็นคอกมันเลี้ยงไว้เนาะครับหัวอาหารเฮาก็ใส่แหนแดงผสมน้ำ
แมนลดต้นทุน
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากสิเอาไปเฮ็ดแบบอย่างก็ได้เนาะครับผมนี่ก็สิเป็นบ่อปลาเป็น
นี่บ่อปลา
เป็นปลาหยังครับแม่นี่
ปลาตะเพียนจ้ะ
ปลาตะเพียน
จ้ะ
อืมเฮาปล่อยหลายปานใดครับนี่
ปล่อยประมาณพันโต
พันโต
จ้ะ
อืมเฮาก็ได้เก็บเอาไปขายเนี่ยบ่ครับนี่ได้ใช้
เขา กะบ่ขายดอกจ้าเอาไว้ให้กินเจ้าของ
เอาไว้ถ้ากินเจ้าของเอง
จ้ะอยู่นอนหน้าเป็นเดือนค่ะกะบ่ต้องซื้อกับเขาเพราะว่าเฮามีของเฮามากินเอง
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มีบักพริกมีบักเขือ
ครับ
มีปลามีหน่อไม้
อ่า โอ
ซุอ้ย่าง
บ่ได้ซื้ออิหยัง
บ่ได้ซื้อ
ครับ
ซื้อแต่น้ำปลาเกลือผงชูรส
แม่มีความสุขแม่นบ่อยู่จั่งซี้
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขได้ออกมานาได้มาเฮ็ดได้มาเห็น
ครับ
เพราะว่ามันอีกปีสองปีเราก็สิเห็นผลผลิตของเรา
ครับ
เมื่อยบ่ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยบ่ก็บ่เมื่อย
เมื่อยบ่
เพราะว่าเราเราเฮ็ดของเฮ็ดของเราแล้ว
อา เรามีความสุขที่เราเฮ็ดแบบนี้
มีความสุขแม่น
เมื่อยคันเมื่อยเราก็พัก พักแล้วก็มาเห็นแบบนี้ก็
เมื่อยก็พักเพราะมันเป็นงานของเจ้าของ
ครับ โอ
เซาเมื่อยเราก็ขึ้นเฮ็ด
้ ครับบ่มีไผมาบังคับเราเนาะ
แม่น
เราอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนี่เซาเมื่อย
อยากนอนก็นอน
ครับ โอ้ชีวิตมีความสุขแฮงพี่น้องมาเฮ็ดโคกหนองนาเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็ผลผลิตออกมา
มีความสุขอยู่ ฝุ่นขี้งัวก็ได้ขาย
คุณแม่ ครับ
ได้ขาย
ขี้งัวก็ได้ขาย
แม่น
ถึงงัวสิราคาถูกก็
ได้ขายขี้งัว
ขายขี้งัวเออเนี่ยพี่น้อง เพิ่นคุณแม่เลาขยันอี <laughs> ครับผู้ใดที่อยากสิเฮ็ดคุณแม่ต้องขยันเนาะครับเบิ่งติล่ะบักพร้าวเพิ่นเพิ่นปลูกไว้พี่น้อง มีแต่แนวกินเนาะแม่เนาะ
จ้า มีแต่แนวกิน
ปลูก ผลผลิตเราก็สิเริ่มออกมาได้ขายให้ในบ้านแม่นบ่ตลาดของแม่ก็ขายนำบ้านเนาะ
แม่น ขายนำบ้านถ้าหน้าฝนนี่ก็สิปลูกบักถั่วฝักยาว
อืม ครับ อ่า ขนาดอันนี้ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับช่วงหน้าแล้งอยู่เนาะครับ
แม่น
ก็สิมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งช่วงหน้าฝนเนาะแม่เด้อสิมาเบิ่งอีกเนาะ
อืม
เออคือสิเขียวขจีไปเบิดแต่ว่าขนาดหน้าแล้งก็ยังเขียวอยู่เนาะ
เขียวงาม <laughs>
หญ้าเราก็งัวเราก็เลี้ยงหลายๆสิแม่มีปัญหาหยังบ่ครับ
แม่น บ่บ่มีปัญหา
หญ้าเราก็ปลูกเอง
แม่นบ่มีปัญหาว่าได้แล่นหาหญ้าเพราะว่าหญ้าอยู่นามันพอเพียง
อา ครับ
หญ้ามันหลาย เพราะว่าปลูกหญ้าแพงโกลาไว้
อืมหญ้าเพิ่นก็ล่าเราปลูกไว้เลยเราบ่
แม่น แม่น
งัวนี่เราได้ปล่อยบ่หรือว่า
ปล่อยเฮ็ดเป็นโซนเฮ็ดเป็นโซนไว้
ปล่อยให้ อา ครับ
เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
โอ้ครับ เอาให้คุณแม่ฝากคนที่อยากมาเฮ็ดเกษตรแบบคุณแม่หนะครับผม
อันนี้ก็ผู้ใดอยากมาเฮ็ดก็เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าของนางสำราญชมพูผิว
ครับ
อยู่บ้านหนองกลับจ้า
อืม
กำลังสิเป็นเกษตรตัวน้อยๆของตำบลบ้านหนองใหญ่
ครับ โอ้ถึงได้ประสบความสำเร็จนะครับ ให้ผู้ใดอยากสิมาเฮ็ด โอ้ยบ่มีทุนนะแม่
อ่า
แม่
ก็บ่ได้ใช้หลายดอกจ้า
ครับ
บ่ได้ใช้ทุนหลายปานใดดอก
อืม
เพราะว่าเราก็มีของเราแหน่
ครับผม
เสริมๆไป
อ่า
ปลูกมะพร้าวลงที่แรกเราก็ลงทุนแหน่ซื้อต้นมันแหน่
ครับ
ต้นละเจ็ดสิบกว่าบาท
อืมนั่นแหละก็ฝุ่นขี้งัวเราก็ใส่ไปนำ
มื้อนี้เราก็ใส่ฝุ่นขี้งัว
ขี้ไก่เราก็มี
สิขี้ไก่เราก็มีบัดนี้บ่ได้ซื้อขี้ไก่
ถือว่าครบวงจรเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นซื้อแต่เกลือกับปุ๋ย
<laughs> โอ้ อ้าว
เลี้ยงไก่
ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมที่ให้ย่างชมสวนของคุณแม่นะครับผม เป็นโคกหนองนาเนาะครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า